ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของ AMBGODZ นะ โอเคครับผมมีทุนมา ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผมไปลุยกันเลย เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่จากทางพีครับผม ถ้าเบ็ดเกินสี่สิบเนี่ยมันจะซื้อฟรีไม่ได้นะครับผม เอามาเล่น เจ็ดร้อยว่ะเทอร์โบไปเลย เปิดที่สักสามสิบหมุนกันนะ มา ตัวเสือป่านี่แพงสุดนะครับผมส่วนตัวไฟป่านี่จะเป็นวายนะ โอเคครับดอกแรกแตกมาเจ็ดร้อยนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ มา ไหลๆไป ขอสักหนึ่ง free spin ไป โอเคยังไม่มานะ สามสิบหมุนผ่านไปไวมากนะครับ กดเองก่อน ก็ยังไม่มานะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผม เอาจนกว่าจะเข้านะ มา ฟรี สปินอ๋อ ไปกันยาวๆครับจนกว่าจะเข้านะ เออมาจบไป โอ้โห ไม่มาว้า ก็ยังไม่มานะครับผมเฮ้ย อ้อ ขยับ bet เลยแล้วกันนะ ไป bet สองร้อยเลยครับ มาดิ bet ร้อยไม่มา มา bet สองร้อยดิ ไอ้ ดอกนี้ โอ้โห แห้ง โอ้ย หยุดนิ่งงั้นเลยเหรอ ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ เออ มาให้ลุ้นหน่อย ข้างนอกยังไม่ค่อยไหลเลยนะ เดี๋ยวไปรอดูข้างในฟรีแล้วกันนะ เอาวะ ตัวนี้แพงอยู่นะครับผม นกเหยี่ยวนะ ไหลๆไป วายมา โอ้โห แตกไป หนึ่งพันสองร้อย ครับผม ถ้าตัวแพงไหลข้างนอกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สี่ร้อยสี่สิบครับ เออ วายมา เอาไหลไป ไหลไปก่อน เอก็เอา โอ้โห เอาวะ ตัวจ่ายสองลาย แต่ไม่มาวะ เดี๋ยวขอดูรายจ่ายก่อนนะครับ ก็ตัวแมวป่านี่แพงสุดนะ ลองมาเป็นหมาป่านะครับ แล้วก็ม้า แล้วก็เป็นเหยี่ยวนะ ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับผม เอ๊ะ จะได้เห็นไหมเนี่ย free spin เอาว่ะ เหยี่ยวมาว่ะ ขอไหลๆ ตัวนี้ก็แพงอยู่นะ เออ แพงอยู่นะครับ สิบหกเหยี่ยว เก้าร้อยหกสิบ คูณสาม สองพันแปดร้อยแปดสิบครับผม ไม่มาจริงเหรอ free bet สองร้อย อุ้ย เหยี่ยว ขอไหลๆอ่ะ ไหลยาวๆอ่ะเพื่อน เออ ไหลๆอ่ะ วายมาวายมาวายมา เออ ยังไหลอยู่ครับผม คูณสี่ละ เอาฟรีไปเลย เข้าฟรีไป อ่ะ คูณห้าไปครับผม Big win ไปที่ หกพัน ครับผม เฮ้ย แตกนอกเอาเรื่องอยู่นะ เออ ต่อด้วยฟรีไป แตกนอกผมให้ถือว่าโหดจัดเลยนะ เป็นตัวแพงเข้าเนี่ย ตัวถูกไหลๆไป คิวเอ้ยยังไหลอยู่นะครับผม โอเค คูณสี่ แตกไปที่ สามพันสองร้อย ครับ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ไม่ขาดทุนนะครับผม ผมมองว่ายังไม่ขาดทุนเลยนะ เออ เพราะว่าตัวคูณมันคูณต่อเรื่อยๆนะครับ โอ้ ขนาดเหยี่ยวยังขนาดนี้ ถ้าเป็นแมว ว่าเอาเรื่องนะ เอาหมาป่ามาว่ะ หมาป่านี่คือลองแพงสุดนะ หมาป่า โอ้ แปดร้อย เอาเรื่องครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห มา นี้กับกลับ โอ้โห มาไม่มา ไปกันจนกว่าจะเข้านะ เฮ้ย ตัวแพงสุดครับผม ตัวแพงสุดครับผม โอเค ไหลเอาคูณมา ฟรีมา เก้าร้อยแปดสิบคูณสาม เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ เอาเรื่อง ไหลต่อไปที่ฟรีไป หกร้อยคูณสาม หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม ไปไปมามาไม่ขาดทุนนะ ยังไม่เห็นคำว่าขาดทุนเลยนะ เออ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับ ออกมาฟรี ถ้ามาตอนนี้คือโหดจัดเลยนะ เพราะว่าเราไม่ขาดทุนนะครับ แววมันเหมือนจะมาแล้วว่ะ เริ่มนิ่งว่ะ เอามา มาหน่อย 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 โอ้โห ข้างนอกก็จ่ายดีอยู่อะ บอกเลย ข้างนอกก็จ่ายดีอยู่นะ อุ้ย พญาเหยี่ยว พญาเหยี่ยวครับ ดอกนี้ พญาเหยี่ยวไหลเชี่ยวครับผม สองพันสองร้อยสี่สิบ เอาเรื่อง เริ่มแตกรัวๆแล้วนะ สักหนึ่งฟรีเพื่อน สักหนึ่งฟรีเพื่อน มาเหอะ โอ้โห อุ้ยดอกนี้ต้องมาแล้วโอ้โห แอบเข้ายากอยู่นะเอ้ามาครับผมมา มาก็ถือว่ายังแพงอยู่ สิบห้าตัวม้าสิบห้าตัว ม้าสิบแปดตัวคูณสามไปแล้วครับ สามพันสองร้อยสี่สิบครับผม เอามา ไปอย่างต่อเนื่อง ขาดทุนนะผมว่า โอ้โหเจเต็มแผง ตัวถูกถ้ามันไหลเยอะมันก็เอาได้นะ เอาเหี่ยวมาอีกแล้วเหี่ยวมาบ่อยมาก ขอไหลๆ เหี่ยวสิบเก้าตัวสองพันสอง โหดสัตว์ อ่ะมีลุ้น free spin ด้วยมา ขอสักหนึ่งฟรีเถอะเพื่อนอยากรู้อ่ะ อยากรู้ของจริงเป็นไงวะ ขยับ bet เลยแล้วกันไม่มาก็ไป bet สามร้อยแล้วกันครับผม เอาวะ เหี่ยวมาวะพอไหลๆพอ เดี๋ยวปล่อย free spin ไปสักห้าสิบรอบครับ เริ่มเข้าเนื้อแล้วนะ bet สามร้อยไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย กูกดเองแล้วกัน ห้าสิบหมุนนี่ไม่มาเลยนะ ขอ free game รอบเดียวพอนะ ผมรู้สึกว่ามันจะเข้าเนื้อแล้วเนี่ย เอาหมามา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบครับ เอาหมามาอีกรอบครับผม เจ็ดสามร้อยนี่ชอบม้านะ เอาสับ ยังไง คูณสามมา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่มาจริงเหรอวะ เอ้าเหี่ยวมาเต็มแผง ขอไหลๆครับคูณห้าคูณหกก็พอมา โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยครับ แค่คูณสามคูณสี่นี่ก็เอาเรื่องแล้วนะดอกเมื่อกี้ ตรงนี้ฟรีครับผม มาไหม โบ๊ะเดียวเลยได้ปะ ไม่มาสี่ร้อยไป เอามาเบ็ดสี่ร้อยครับผมมา โอ้ ต้องมาแล้วว่ะ ต้องมาแล้วว่ะโดนเยอะแล้วว่ะ เออ ต้องเอาแล้วนะ โอ้เพื่อน ขอเทอร์โบออกแล้วกัน อ่ะผมให้ สามสิบไม้แล้วกันถ้าไม่มาก็พอนะครับผม โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออมาหน่อย ตรงมันไม่มาเลยว่ะ ตรงฟรีเกมมันไม่มาเลยครับ โอเคครับผม ก็ไว้ตามหากันต่อ part หน้าแล้วกันนะผมว่าวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของผมว่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบาย